รอบจานรอบโลก สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบจาน ล่องแพชมแม่น้ำสองแควพร้อมชิมอาหารกาญจนบุรีพื้นถิ่นไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานคุณเอ๋ณัฐพงศ์ขอพาคุณนิรุตและคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีกับร้านอาหารธาราบุรีที่รังสรรค์รสชาติอาหารแห่งเมืองกาญพื้นถิ่นแท้ๆกับการล่องแพพร้อมรับประทานอาหารและดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำสองสายทั้งแควใหญ่และแควน้อย
เราสั่งอาหารขึ้นมาก่อนนะครับจากร้านธาราบุรีคุณผู้ชมครับเปิดมา สี่สิบ กว่าปีแล้วต้องเรียกว่าเป็นผู้ช่ำชองอาหารแม่น้ำแถวนี้เลยล่ะคุณผู้ชมมองรอบๆไปเหมือนเราอยู่ในบ้านแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นบ้านเดี่ยวสวยๆอยู่ในครัวอยู่ในห้องรับแขกที่แบบเป็นวิว
กันเลย
สามร้อยหกสิบ องศาเลยคุณผู้ชมว่า
เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ไซโยกนี่คือน้ำน้ำไซโยกทานอาหารเสร็จปั๊บพักให้อาหารอะไรย่อยเสร็จเราก็จะถึงที่พัก
ครับ ถึงที่พักพอดีคุณผู้ชม
ที่พักเป็นเป็นรีสอร์ทอยู่ติดน้ำชื่อว่า
ครับ
กอหญ้า
ควร
ถ้าขวดมันต้องแควกอย่างนี้ขวด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ จับ
จับ
อ๋ออย่างนี้จับ ตะครุบ ต้องถูกบ้างแหละคุณผู้ชม
อาหารเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมรอชื่ออะไรอยากรู้
บ้านผมทำมันก็เรียกว่าเกาะ
อ๋อ เกาะกอหญ้าโอ
มันไม่ได้เป็น้บ่อยๆนะ
ครับ
ที่ผมจะเดินทางทางน้ำไปแล้วไปพักอะ
อืมเท่มาก
มีอย่างพี่เอ๋ที่พาผมไปที่เวนิสอย่างนั้นใช่
ครับ ครับเราลอง
นั่งเรือไปแล้วเช็คเอาท์เนี่ยมีเรือมารับเลยที่ท่าของโรงแรม
เป็นแท็กซี่ครับ
นี่นี่อีกครั้งหนึ่งเป็นอีกครั้งที่ประทับใจมากๆ
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง
เริ่มต้นจะไม่ว่าเป็นไทย
ครับ
หรือฝรั่งหรือจีนเราก็จะมาเริ่มด้วยน้ำก่อน
ครับ อันนี้คือแกงเลียงนะครับใส่กุ้งด้วยก็นิยมใส่กุ้งขอบคุณครับ
ใช่ส่วนมาก
นิยมใส่กุ้ง
ส่วนมากใส่ใส่กุ้งเขาไม่เพี้ยนเลยนะแกงเลียงเนี่ยเป็นอาหารอย่างเดียวที่ไม่สามารถเพี้ยนเลยเขาจะใส่กุ้งอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ อ่า จะอยู่กับกุ้ง
เขาจะมีผักแล้วก็มีอาหารทะเลอยู่
เอาเลยไหมขออนุญาตชิมนะครับ
ใช่ ชิมเลยครับ
รสชาติเบาๆมีความหวานของกะปิคุณผู้ชมบวบเล็กบวบน้อยน้ำเต้าอร่อย
เขาจะมีเผ็ดๆหอมๆพริกไทยมาด้วยนะ
ใส่พริกไทย
ขาดพริกไทยไม่ได้เลยนะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะไม่เค็มพี่เอ๋ครับต่อไปพี่เอ๋แนะนำหน่อยผมชอบแกงเลียงครับ
อืม ครับ จะ จะขออนุญาตเล่าว่าบนโต๊ะนี้เราสั่งอะไรมาบ้างนะคุณผู้ชมครับแน่นอนเรามีไข่เจียวเพื่อจะทานกับอะไรเผ็ดๆแล้วก็จะมีเมี่ยงคะน้าโรยหมูหยองมามีเจ้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องเมี่ยงนะฮะยำมาเรียบร้อยแล้วห่อด้วยใบคะน้า
แต่ว่า อันนี้เขาเรียกว่าห่อแบบถุงทอง
อ
อันืนี้สีเขียวเป็นถุงมรกต
ม โอ้ขอบคุณครับ
หยิบอย่างนี้
หยิบอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วใส่ปากไปทั้งคำถุงมรกต เขามีเปรี้ยวของมะนาว มีเผ็ดไม่ต้องใส่น้ำเลยอันนี้เขาไม่หวานอาหารร้านนี้ก็คุณภาพสุขภาพนะเขาไม่มีน้ำตาลมาให้ยุ่งเกี่ยวเลยเรียกเมี่ยงคำใบคะน้าที่ไม่ต้องมาใส่น้ำราด
เหมือนเมี่ยงคำคุณผู้ชมมีครบเลยมีมะนาวมีขิงมีหอมแดงนะครับความมันของถั่วมันของเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีความเปรี้ยวโอ้ครบเลยอยู่ในนี้ถัดมานี่ปลาคราวเป็นปลาที่มีราคามากเรา
อร่อยมาก โอ้โห แล้วที่เขาไม่ราดมาก่อนมันจะไม่แฉะแฉะแบะแฉะแบะ
อ่า
เป็นไงอ่ะ
อืม
ปลาเนี่ยไม่ได้ไปหมักอะไรเลยเนาะแล้วพอทานไปแล้วจะได้กลิ่นของน้ำปลาดีทีหลังแต่เนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่เผ็ดผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กคนชราคนอะไรทานได้หมดเพราะนั้นก็แนะนำ
ครับ
ทอดมันหัวปลี
ใช่ครับเขาทำมาแบนๆคุณผู้ชมครับ
แบนเลย
นี่คุณผู้ชมนี่เป็นหัวปลี เครื่องแกงรสจัดใช้ได้คนเมืองกาญเนี่ยทำเครื่องแกงรสชาติจัดจ้านมากเขาเผ็ดคุณผู้ชมแล้วหัวปลีก็ใช้หัวปลีที่ค่อนข้างอ่อนหน่อยแล้วรสชาติก็คือมีหวานแล้วก็มีเจ้าน้ำราดเนี่ยที่คล้ายๆอาจารย์แต่ว่าไม่มีเปรี้ยวเท่าไหร่มีความหวานเป็นหลัก
ใหญ่ไป เขาจะทำเผ็ด เขาจะทำได้ง่ายเขาไม่มีส่วนแข็งของอะไรเลยไม่มีส่วนเหนียวของอะไรเลยเมื่อมาถูกตำหรือหยำแล้วเนี่ยเขาจะนุ่มไปแล้วก็มาถูกกดอีกทีให้แบนเป็นเส้นเล็กก็ทำให้ทานง่าย
ครับ ใช่ ยำโคนคะน้า ขออนุญาตข้างๆ
อืม เขาทำให้ทานง่ายทำมาเล็กๆอย่างเงี้ยมันได้อรรถรสในการเคี้ยว เนี่ยมีกระเทียมพริกขี้หนูต้นหอมหมูสับหมูชิ้นอย่างพี่เอว่า
จานนี้จะเป็นอาหารที่มีสามรสมีความกรอบเย็นของก้านคะน้านะครับมีความนุ่มของหมูเหมือนกับหมูสะดุ้งหมูคำหวานประมาณนั้นแต่ทำสุกเรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีกุ้งที่ลวกเรียบร้อยแล้วก็มีการคลุกพริกขี้หนูหอมๆเลยถ้าตรงนี้มีสามรสเป็นอาหารที่เรียกน้ำย่อยคุณผู้หญิงน่าจะชอบ อร่อยนะ
คืออร่อยครับไม่ได้ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วเพราะว่าตัวเครื่องแกงก็ทำมาพอดีพอดีแล้วพอมาตัดกับไข่เจียวเนี่ยเอาไข่เจียวที่จืดๆไปตัดกับเขาเนี่ยเติมน้ำปลาพริกขี้หนูไปหน่อยผมว่ามันลงตัวมาก
อืม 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 ลงตัวมาก
อ่ะทีนี้สิ่งที่คุณรอคอยมาถึง
ถึงแล้วคุณผู้ชม มาที่นี่เพื่อกินเมนูนี้คุณผู้ชมครับ
คือ
ปลาคัง
อันนี้คุณ
มาเมืองกาญนี่ต้องกินแกงป่ารับประทานแกงป่าแล้วก็ขับรถมาที่นี่เพื่อมาทานแกงป่า
เออทีนี้
อืมอร่อย เฉพาะแค่น้ำแกงกับกับไข่เจียวนี่อร่อยมาก
เราจะหอม
อืม
ใบกะเพราก่อนเลย
อืมแกงป่าเมืองกาญเนี่ยที่นี่ก็ขึ้นชื่อเป็นอีกหนึ่งร้านต้องเรียนแบบนี้แล้วก็ถามว่าพิเศษยังไงคุณแม่ครัวบอกว่าใส่กะปิสองแบบใส่ทั้งกะปิไทยแล้วก็กะปิมอญเขาใช้คำนี้นะมันมีความนัวสองอันมาเจอกันแล้วแกบอกว่าตอนตำเครื่องแกงเนี่ยแกใส่เจ้าดอก
กะเพราแดง
ดอกกะเพราแดงลงไปอีก
อ่า
สร้างความเผ็ดร้อนคุณผู้ชมนี่คือเครื่องแกงแกงป่าของร้านนี้แล้วปลาคังเขาสดมากย่าชิมปลาก่อน
ผมทานแล้วสองชิ้น
นี่นะ
อร่อยมากๆ
อร่อย
อืม
นี่คือแกงป่าที่แบบรอคอยคุณผู้ชมขับรถมาจากกรุงเทพและอยากทานแกงป่านะครับมีประวัติยาวนานทำมาสี่สิบกว่าปีต้องเรียนแบบนี้ทำมาสามรุ่นแล้วลองให้โอกาสร้านนี้สักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมชื่อร้านทาราบุรีคุณผู้ชมครับ
บุรี
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งถ้ามีเวลาก็นั่งนั่งแบบเราชิวๆแบบนี้นะฮะจองมาก่อนทานได้ทุกวันเปิดทุกวันนะครับรสชาติเป็นยังไงผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมมาต้องมาลองรสชาติแบบนี้เลย
ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลย เยี่ยมครับ
หลังจากที่คุณเอณัฐพงษ์และคุณนิรุตรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาพักผ่อนกันแล้วครับ กับที่พักสุดชิลติดแม่น้ำแควน้อยอย่างเกาะกอย่ารีสอร์ท